สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
วันนี้อากาศร้อนเนาะพี่ต่อเนาะ โอ้ดูเหงื่อแตกเลยอะ
ร้อนไหมจ๊ะ
ไหวไหมเนี่ยปวดขาไหมคะ
ตอนนี้เหรอเออไม่ค่อยปวดแล้วล่ะ
หรอ
อืม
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 พี่ต่อรอหญิงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหญิงเข้าไปเลือกครีมแป๊บหนึ่ง
จ้ะน้องหญิง
สวัสดีครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการผมก็ดีขึ้นแล้วครับหมอแต่ว่าผมเองอะยังทำใจกับการถูกตัดขาทิ้งไปคราวที่แล้วไม่ได้เลยครับ ว่าแต่หมอมาวันนี้มีธุระอะไรอะครับ
ที่มาวันนี้นะครับ ผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจะมาแจ้งให้ทราบครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอฟังข่าวร้ายก่อนได้ไหมครับหมอ
ได้ ข่าวร้ายก็คือผมตัดขาให้คุณผิดข้างครับ ผมดันไปตัดขาข้างที่ไม่มีปัญหาสิครับ <laughs>
ตัดผิดข้าง แล้วข่าวดีอะครับหมอ
ข่าวดีก็คือคุณไม่ต้องตัดขาอีกข้างทิ้งไงครับ ผลการตรวจออกมาว่าขาข้างที่เป็นมะเร็งน่ะไม่ใช่ขาของคุณ เป็นขาของคนไข้คนอื่นเขา เข้าใจไหมครับ <laughs> แล้วทีนี้ขาคุณไม่ได้เป็นปัญหาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะฮะกลับไปบ้านนวดแค่2 สัปดาห์ก็หายแล้ว
โอ้ยนวด2 สัปดาห์ก็หายแล้วโอ้ยแค่ปวดถึงก็ตัดขาทิ้งโถไอหมอบ้านี่แล้วขาขาดจะให้ทำยังไง
ไม่เกิน3 วันเดี๋ยวมันก็งอก
โอ้ยอันนี้ขาคนไม่ใช่หางจิ้งจกจะได้งอกกระโดดเตะดีไหมเฮ้ย
โอ้โห
ยังไม่ไปก็ไม่เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นครับ
โอ้ยขา
โอ้เหลือแต่ตอเนาะ
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ เมื่อมีอาการไอยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
นิ่ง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 โอ้ย อันนี้มันอะไรกังนำสไตล์
สกังจมน้ำตาย
มันจะบ้าแล้วสกังจมน้ำตายเขาเรียกกังนำสไตล์
แต่พวกเรากำลังจะตาย
เราเต้นแทบตายไม่ดังเขาเอาไปเต้นดังทั่วโลกเลย
ใช่เหรอ
จริง
ของเราเหรอ
ของเรา
ของเกาหลีเขา
ของเรา
มาจากอะไร
มาย่องอะไรเขาเรียกเพลงอะไรนะแตงแตงแตงเนี่ยอะไรนะเพลงอะไรนะ
มาย่อง
แตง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 
หรือว่าของไทยเนี่ย แตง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 
เนี่ย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่เด๋อ
ความจริงเอามาจากไทย
ไปจากเราไปจากเรา
พอมาเมืองไทยพอมาทัวร์มาเที่ยวก็เอาไป
เอาไปแล้วไปดัง
ไปเปลี่ยนชื่อ
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นกังนำสไตล์กังนำสไตล์เนี่ยมันเป็นชื่อเมืองของเขาใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวรอก่อนไปถามก่อน
จะไปไหนแล้วแค่ถามแค่
จะบอก
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
กลัวเสียฟอร์มไหม
ไม่ความจริงกังนำตามมันก็ว่าจำมาจากไทย
อ๋อแปลแล้วใช่ไหม
จำมาจากไทย
กังนำสไตล์จำมาจากไทยใช่ใช่ใช่
จำมาจากไทย ไม่ไอ้พวกเรานี่ก็ให้ความรู้เขาเยอะ
เอ้าช่วงนี้ช่วงสามเท่าเล่าฮาเนี่ยเราก็ต้องให้แบบว่าเรารู้เรื่องอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องสนุกสนุกชีวิตที่ผ่านมากว่าจะตายเนี่ยนะ
โอ้โห
ที่ผ่านมาจนกว่าจะมาตายเนี่ยมันมีอะไรมั่งเราให้เขาฟัง
ใช่ ก็ ทำไมต้องชี้มาทางนี้ด้วย
ไม่
วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันพี่เด๋อน้ำท่วม
คุยเรื่องน้ำท่วมก่อนดิน้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำมานี่ไม่ต้องห่วงน้ำมาเป็นมิด
เป็นมิตรยังไง
มิดหลังคาเลย
นึกว่าเป็นมิตร
มันไม่ใช่มิตรศัตรูแล้วยังไงอ่ะ
วิถ้าน้ำมามันมีวิธีแก้พี่เด๋อพี่พวง
ทำไง
เนี่ยผมว่านะเมื่อปีกายเนี่ยเราได้บทเรียนแล้วว่าน้ำมาเนี่ย
ปลากินมดน้ำลดปวกก็มา
คุณไปทางนี้ไหม
นั่ง
ยังไงน้
เดี๋ยวก่อน แต่ว่าปีนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเขาบอกเอาอยู่
เอาอยู่เอาอะไรอยู่
เมื่อปีกายเอาอยู่ปีนี้เอาอีก
เอา อีก
เอาอีก เนี่ยเราต้องมีวิธีที่พี่เด๋อ
ยังไง
พอรู้ว่าน้ำมาเข้ารังสิตเลยเว้ย มาถึงสายไหมเลยเว้ยผมอยู่รามอินทรา
ทำไง
สูบน้ำเข้าบ้านเลย
เฮ้ย
สูบน้ำเข้าบ้านเลย
ก็ท่วมใหญ่เลย
แล้วไง
เฮ้ยพอน้ำมาถึงปุ๊บมันก็จะงงเลยเฮ้ยบ้านนี้เข้าไม่ได้เต็มแล้ววะเต็ม
น้ำตะ
ไปเว้ยไปเว้ย
น้ำมันก็เบี่ยงไปได้
เต็มเต็มเต็มอ่ะ เหมือนรถเต็มเต็มเนี่ยเราก็ไม่ขึ้นอยู่วะ
ถนนหนทางถนนหนทาง รถวิ่งไม่ได้สะดวกไหม
สะดวก สะดวกสิโอ๊ยก็ไอ้เคไม่เคยมาก็มาได้อะเมื่อปีที่แล้วอะ
มันสะดวกมันสะดวก
ไอ้เคมาว่าอยู่หน้าบ้านนะพี่เด๋อช่วงนั้นดีไม่ต้องเลี้ยงหมาไว้เฝ้าขโมยอะ
มีไอ้เข้
สมน้ำหน้าขโมยมันเข้าบ้านผมไม่ได้
เพราะอะไร
เอ้ามีไอ้เข้เฝ้าบ้านเอาแล้วแกจะออกจากบ้านไง
ก็ต้องแต่งตัวรอให้เคง่วงฮะ
แต่งตัวบ้าอะไรแต่งตัวให้ไอ้เข้ง่วง
รอให้เข้หลับ ไม่งั้นออกบ้านไม่ได้
ไม่ มันมีโอกาสหลับ
พี่เด๋อ
ฮะ
อีกช่วงที่น้ำท่วมมาเนาะว่าเขาว่าผมเกลียดตัวอะไรรู้ไหม
ตัวอะไร
เกลียดไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ย
ทำไมมันเยอะ
โบราณโบราณเรียกตัวเหี้ย
เออ
แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นบรนุษเปลี่ยนไม่ได้
เพราะอะไร
นี่กลับมาเหี้ยอีกแล้ว
เนี่ยจะพูดอะไรก็พูดไปมือไม่ต้องมาป่ายมาข้างนี้
ก็โบราณโบราณเขาเรียกอย่างนั้น
เออ
ตัวเหี้ยนี่ตัวเบลอเลยพี่เด๋อ
เหรอ
มันเข้ามาในบ้านผมนี่ตอนน้ำยังไม่ท่วมเนาะผมก็เอาหนังกระติกลงไปไล่ยิงมันนะ
เป็นไง
มันก็วิ่งเข้าป่าข้างรั้วกับบ้านผมไงมันมาอีกเราลงไปไล่ยิงอีกแต่ตอนพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยพอมันมาไม่กล้าลงไปยิงมันเนาะ
เอ้าทำไมเคยยิงก็ยิงดิ
โอ้ยกลัวนะพวง
ทำไมอ่ะ
จะไปรู้ได้ไงว่าเป็นเหี้ยหรือเป็นไอ้เข้
มันสังเกตง่ายบ้าไม่เหมือน
สังเกตง่ายดูไม่ออกแล้วช่วงนั้น
ทำไมดูไม่ออก
ก็มันแต่งตัวมาคล้ายๆกันน่ะ
เนี่ยไอ้เคไม่มีลิ้น
รู้แล้วว่าไอ้เคไม่มีลิ้น
แต่นี่มัน
แต่อีตอนน้ำท่วมอ่ะ
เป็นไง
ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันก็ฉลาด
ยังไง
พอมันว่ายมาถึงหน้าบ้านเรานะ มันก็ไม่แลบลิ้น
เออ
โอ้
มันหลอกไงให้เป็นไอ้เค
นี่มันหลอกไงมันก็อมลิ้นหลอกเรา
อะไรทำเหมือน
จะได้
ทำหน้าเหมือน
ทำหน้าเหมือนตัวเออ
ใช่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 ทุกปีมันต้องมา
นี่เมื่อปีที่แล้วคุณท่วมไหม
ปีที่แล้วผมลำบากมากคลองหกอะ
ยังไง
นี่
มันท่วมตั้งแต่คลอง1ถึงคลอง7 แล้วคลองหกบ้านผมน่ะ
เนี่ย เพื่อนผมน้ำท่วมบ้านแบบว่าสงสารเลย
นี่แล้วไอ้ช่วงมันท่วมตั้ง2 เดือน
ใช่ ผมสงสารเพื่อนมาก
มันนั่งบนนี้เลยมันบนไหล่
แล้วก็ไม่บอก
ช่วงโอ้ย มาช็อต
คนซื้อ
ไม่ไอ้ช่วงน้ำท่วมต้อง2 เดือนผมออกไปทำงานไม่ได้
เพราะอะไร
โอ้รายได้ไม่มีก็ออกไปทำงานไม่ได้
ไม่มีรายได้
เลยทำไงอ่ะ โอ้โหแล้วก็เล่นตลกก็ไม่ได้ทำไงเนี่ยผมรู้จะโทรไปหาใคร
ทำไง
โทรหาพี่เป็ดนี่ นายนี่
เป็ดเชิญยิ้ม
ครับไม่มีรายได้ช่วงนั้นผมพี่ทำไงเนี่ยผมไม่มีรายได้เลย
พี่ลูกน้องก็ต้องช่วยกัน
อยากให้ครอบครัวมีรายได้ทำมาหากินได้มั้งพี่ก็เลยบอกเฮ้ยทางนั้น เฮ้ยแต่ค้าขายได้แทงนั้นอ่ะเราบอกค้าขายยังไงพี่น้ำท่วมขนาดนี้
หมดแล้ว
เขาบอกไม่เป็นไรมึง เมียมึงอยู่ทำไมขายก๋วยเตี๋ยวที่เดี๋ยวกูเอาเรือไปให้จัดก๋วยเตี๋ยวไปให้เลย
ใจดี
ขายก๋วยเตี๋ยว
ได้ใจ
ล่องเรือขายก๋วยเตี๋ยวได้เลยเขาว่า
เรือให้
ซื้อเรือให้แล้วก็แล้วโอ้โหผมพายไม่ไหวหรอก บอกพี่เป็ดบอกไม่เป็นไรติดเครื่องให้ด้วยเรือหางด้วย
ใจดีขนาดนั้น
ก็อยู่ด้วยกันขนาดนี้พี่พี่น้องกัน
ก็ดีไง
พี่เขาส่งไปให้เลย
แล้วขาย
ส่งไปให้ตอนเย็น เช้าขายเลย
แล้วเป็นไง
ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยว
ขายเครื่องเรือก่อน ว่าเรือขาย10,000 กว่าบาท
เอาแล้วไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเล่า
คิดไปคิดมาถ้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายเครื่องเรือดิขายเครื่องเรือได้ราคากว่าวะ
มันต้องลงทุน ได้กำไรกว่า
อ๋อก็ยังดียังเหลือเรือ
เหลือเรือพายไม่ไหวเอ๊ะทำไงวะพายก็เหนื่อยขายเรืออีก
โอ้โหได้
ทีนี้ก็ทำไง
ขายทั้งเครื่องทั้งเรือเหลือทั้งก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้สองคนผัวเมียเช้าก็ว่ายน้ำขายก๋วยเตี๋ยวกัน
ผูกกระป๋องผูกเตาผูกหม้อ แหม่นี่เราคุยกันแล้ววันนี้ไม่มีใครมาหา
มีใครไปด้วยวันนี้
ก็ไม่รู้ใครจะมา
อ้าวมาเลยมาเด้
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์เท่ติดหนึบ
นั่ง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 
เนี่ยนะขนาดน้อยกว่าเรา
อ้าวหนูสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
เฮ้ยน้องเป็นยังไง
อ้าวก็น้องปู่ผมไงคะ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับน้องๆโอ้โหเดี๋ยวพัดเตะ
น้องคุณปู่ผมค่ะ
อ๋อ
น้องคุณปู่ผมโอ้ย
น่ารักน่ารัก
เนี่ยเราต้องการเด็กๆเนี่ยเหรอที่ความรู้น้อยกว่าเรา
เราจะได้รู้มากกว่าเขาไง
ใช่ไหมชื่ออะไรกันล่ะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปลายฟ้าค่ะ
ปลายฟ้าทำไมถึงชื่อปลายฟ้า
ข้างบ้านเขามีคนชื่อโคนฟ้าไปแล้ว
ไม่ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเกิดบนปลายฟ้ามั้งคะ
เกิดบนปลาย
ปลายฟ้า
ล้อเล่นค่ะคุณแม่หนูตั้งชื่อให้หนูเอง
ตอนนั้นฝนคงจะตกโปรยปลาย
ปลายมาที่ปลายฟ้า
แล้วคุณนี่อะไรจ๊ะ
ชื่อกอย่าค่ะ
กอหญ้าโอ้ยฟ้าหยดฝนมา
มาที่กอหญ้า แล้วคนนู้นนะครับ
น้องภูครับ
ฮะ
ภูหรือปู
ภู
ภูไม่มีปลายอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอลูก
ไม่มีเลยครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่ออินทัศครับ
อินทัศอินทัศแปลว่าอะไร
อันนี้ไม่รู้ครับ ให้ลูกลองแปลเองครับ
อิน
ลอง
อินแปลว่าในทัศแปลว่าแตะ
อ๋อ
แตะข้างใน
ครับ
ผมไม่ใช่อย่างนั้นแล้วพี่
อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละครับแต่นามสกุลน่ะรู้ครับ
นามสกุลอะไรครับ
เสริมสุขเจริญชัยครับ
อะไรนะ
เสริมสุขเจริญชัยครับ
เสริมสุขเจริญชัย
นามสกุลดีโอ้
นามสกุลดีเอาเอี่ยมชาวนาไปใช้มั้งไหมลูก
โอ้โหเอี่ยมชาวนาคนใหม่อะเหรอเอี่ยมชาวนา
ชาวนา
เขาเสริมสุขเจริญชัยมันคู่กันไหมเนี่ย
เอี่ยมชาวนามันเพราะนะ
แม่ดูเหมือนข้าราชการเนาะ
แล้วมาทำอะไรกันล่ะครับลูก
พวกหนูอยากเล่นตลกค่ะ
ไม่อยากถ้าอยากเล่นตลกเอาอย่างนี้เลยนะที่บ้านมีบริเวณกว้างไหม มีใช่ไหมเอาไปเล่นเลยลูกไป
เอา
อะไรอ่ะ
ลุงพวงนี่ตลกมากเลยเอาไปเล่นเลย
เอาไม่ได้ค่ะหนูอยู่คอนโดค่ะแต่ถ้าจะให้อยู่หนูอยู่ได้ค่ะให้อยู่ด้วยแต่ว่าจะเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะจะนอนพื้นหรือจะนอนโซฟาค่ะเพราะเตียงไม่พอค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่และอีกอย่างตามคอนโดนี่เขาห้ามเลี้ยงหมาด้วยเลยไปไม่ได้
ครับ
อ๋อใช่
ไปไม่ได้เอาลุงพวงไปไม่ได้หรอกคอนโดเขาห้ามเลี้ยงหมา
เขาห้ามเลี้ยงหมา ถ้าเขาเอาลุงพวงไปเขาก็จะบอกว่าเอามาเลี้ยงอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ขี่แถวหน้าบ้าน
เดี๋ยวก็เห่าเสียงดัง ผมไม่ใช่เหรอ
อยากเล่นตลก
นึกยังไงนะ
แล้วเอาลุงพวงไปเล่นไม่ได้ไม่ได้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้
แกก็ให้ไปส่งเด็ก
ทำไมอ่ะก็เด็กอยากเล่นก็ให้เขาไปเล่นที่เราเป็นผู้ใหญ่
เอาฉันไปให้เขาเล่นแหละ
ใช่
เอาเด็กมันเล่นเสียทำไงเอา
เอาไปแก้ได้
ไปแก้ได้เวลารักเสียก็เผาไป
นี่พูดเด็กมันอยากเป็นตลก
โอ้อยากตลกนึกยังไงลองถามดิ
มัน ใจจริงๆแล้วนะอยากจะมาทำอะไรอยากจะมา
พวกหนูอยากให้ คุณลุงช่วยสอนหนูเต้นเล่นตลกหน่อยค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าเพลงฉ่อยไม่เอานะครับมันน่าเบื่อครับ
โอ้โห เพลงชอยไม่เอา
โดยเฉพาะเวลาลุงเล่นนะครับ
เพลงฉ่อยไม่เอาน่าเบื่อเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวลุงจะบอกไอ้พวกที่ร้องเพลงฉ่อยให้บอกไม่ต้องร้อง
แล้วฉันจะหากินยังไงล่ะ โอ้โห เอาเล่นตลกเขาบอกจะมาให้สอนตลกแล้วบอก
อ๋อตลกมันต้องมีมุกครูหมายความว่ามุกเก่า
ผมรู้ครับ
ฮะ
เอามันยังไงลูกมุกครู
ครูก็คือบังอะไรอยู่ในห้างครับ
บังอะไรอยู่ในห้าง บังอะไร
บังอะไร บังขายถั่ว
ผิดครับ
บังอะไรอยู่ในห้าง
บังไรเรื่องครับ
บัง เดี๋ยว
บังไรเรื่อง
แล้วมันเป็นมุกครูยังไง
อ๋อไงวะงง
แล้วว่าเป็นมุกครูไง
ก็ครูมุกครูผมเองครับเล่นทุกวันนะเบื่อนะเบื่อครับ
อ๋อ
มุกครูเขาเล่น
หนูก็เคยเบื่อเหมือนกันเหรอ
ครับ
เบื่ออะไรมากที่สุด
เบื่อมุกครูนี่แหละครับ
เหรอ แล้วเพลงอะไรเบื่อไหมเพลง
เบื่อเพลงชอยที่สุดเลยครับ
ไปถามทำไมอะ เด็กจะไม่พูดอยู่แล้ว
งั้น
อย่าล็อก
ถ้าเครียดผมมีคำถามจะถามครับ
เอาถามเลยเอา
ถ้าโดดตึกตายจะเหลืออะไรครับ
ฮะ
ถ้ามีคนโดดตึกจะเหลืออะไรครับ
ถ้ามีคนโดดตึกก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว
ผิดครับเหลือขาข้างเดียวครับแล้วก็เหลือหัวนี่แหละครับ
อ้าวทำไมเหลือขาข้างเดียวเหลือหัว
เพราะว่าลงมาคอขาดขาขาด แต่ว่าขาอีกข้างหนึ่งมันอยู่ที่ตัว แล้วหน่วยกู้ภัยเก็บขาไปแล้วลืมเก็บขากับหัวครับ
อ๋อ
อันนี้ครูเขาครู
เฮ้ย มีโทรศัพท์ไหม
ทำไม
จะโทรไปบอกไอ้หน่วยกู้ภัยมันเก็บศพไม่หมด
ปัญหาของเด็ก
ม้าอะไรมีแปดขา
เอาสิเอา
มาอะไรลูก
อะไรนะฮะ
ม้าอะไรมีแปดขา
มาจิงจอกหมอจิงจาก
เอา
อะไรนะ
จิ้งจอกหมอจิ้งจากครับ
หมอจิ้งจากหมาจิ้งจอก
หมาจริง ถูกว่า
อ้าว
ให้เด็กถูกไว้
มาแปดขาก็มาสองตัวไง
เออมันครับโอด
เนี่ยก็คือวิธีการเล่นตลกมันมีหลายอย่าง
มุกตลกมันจะมีมุกเก่าๆที่
ผมยังไม่หมดครับคำถามผมอีกอย่างนึงคือ
อะไร
ถ้าเรือคว่ำจะเหลืออะไรครับ
ถ้าเรือคว่ำเหลืออะไร เหลืออะไรดีพี่เดิม พี่ตอบดีกว่าเดี๋ยวผมตอบแล้วมันผิดแล้วผมเสียไงเอาพี่เสียดีกว่า
เรือคว่ำก็เหลือเรือ
ผิดครับ
เหลืออะไร
เหลือศพลอยขึ้นมาครับ
เหลือศพลอยขึ้นโหลลืมถามไปว่ามีคนอยู่ในเรือหรือเปล่า
ได้ไหมคะ
ได้
มี
ยังไม่หมดครับผมยังไม่หมด
ผัดกันเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
มีค้างคาวอยู่3ตัวมันหิวเลือดมากเลยค่ะตัวหนึ่งบินไปบินไปมันบินไปบินข้ามภูเขาไปหนึ่งลูกกลับมาไม่ได้เลือดตัวที่สองบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยฉันไปเองดีกว่า
อ๋อไม่ได้เลือดไม่ได้อาหารมาเลย
แล้วตัวที่สองไป
ตัวที่สองไปข้ามภูเขาไปสองลูกกลับมาไม่ได้เลือดเลย
แล้วทำไง
ตัวที่สามบอกมาฉันไปเอง
ไม่ได้เรื่องเลยสองตัวแกไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะฮะ
ไอ้สัตว์
ตัวที่สามไปยังไม่ถึงภูเขากลับมาได้เลือดเต็มเลยให้ทายว่าตัวที่สามเอาเลือดมาจากไหน
มันก็ไปเจอสัตว์แล้วมันก็กัดเลือดมา
เจอคนบางทีไปเจอคนแล้วมัน
กัดคอนี่ไง
ผิดค่ะ
ไปเจอยังไงเลือด
มันบินชนต้นไม้มาหัวแตกเลือดเต็ม เลือดเต็มหัวมันก็กลับมาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็กินเลือดตัวที่สามเลย
ผมยังไม่หมดครับผมขออีกอันหนึ่งครับผมขออีก
ดีดี
ยังไม่หมดอ่ะ
เพลงอะไรน่าเบื่อที่สุดครับ
เพลงอะไรน่าเบื่อที่สุดเพลง
โศก
เพลงช้าๆไงเพลงช้าๆ
ใช่ไหม
ผิดครับ
เพลงอะไรน่าเบื่อที่สุด
เมื่อกี้ลุงร้องเพลงอะไรครับ
เพลงโศกเพลงโศกเพลงช้า
เพลงช้าเพลงโศกเมื่อกี้แล้วเพลงอะไรน่าเบื่อ
เพลงฉ่อยครับ
เป็นไงล่ะ